สื่ออังกฤษอย่างเดอะซันรายงานว่าบ้านพักของนายวิชัยศรีวัฒนประภา อดีตประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ผู้ล่วงลับในย่านไนท์บริดจ์ทางตะวันตกของกรุงลอนดอน ถูกโจรบุกเข้าไปขโมยของได้ทรัพย์สินคิดไปเป็นมูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านปอนด์ การโจรกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นเพียง สิบ วัน หลังจากที่บ้านพักของแฟรงค์ลัมพาร์ดผู้จัดการสโมสรฟุตบอลเชลซีที่อยู่ในเขตเชลซีใกล้ๆกันก็ถูกโจรบุกขึ้นบ้านไปขโมยของมาแล้วโดยได้ทรัพย์สินไปคิดเป็นมูลค่า หกหมื่น ปอนด์ ซึ่งเป็นครั้งที่สี่แล้วที่บ้านของแฟรงค์ลัมพาร์ดโดนขโมยขึ้นบ้าน ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนอยู่ระหว่างการวิเคราะห์ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านทั้งสองหลัง ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นฝีมือของโจรกลุ่มเดียวกัน ซึ่งมุ่งเป้าเข้าไปที่เฉพาะบ้านของเศรษฐีและบุคคลที่มีชื่อเสียงเท่านั้น เดอะซันยังอ้างแหล่งข่าวว่าครอบครัวศรีวัฒนประภาเสียใจกับเรื่องนี้มาก เพราะบ้านและสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านมีคุณค่าทางจิตใจกับครอบครัวอย่างมาก โดยที่บ้านหลังนี้ไม่เคยมีใครได้เข้าไปอยู่อีก นับตั้งแต่ที่นายวิชัยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่เมืองเลสเตอร์เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เอมิล เฮสกี อดีตกองหน้าหงแดง ออกโรงแนะนำเจมส์แมดดิสันกองหน้าตัวเก่งของเลสเตอร์ ควรปฏิเสธข้อเสนอจากผีแดง เพื่ออยู่ช่วยต้นสังกัดอีก สองถึงสาม ปี เอมิล เฮสกี อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าเจมส์แมดดิสันกองกลางตัวเก่งของเลสเตอร์ ทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ควรอยู่คุมแดนกลางในถิ่น King Power Stadium ต่อไปอีกอย่างน้อย สองถึงสาม ปี เนื่องจากมองว่าเลสเตอร์คือทีมที่เหมาะสมในการพัฒนาฝีเท้าสำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบห้า โดยเจ้าตัวไม่จำเป็นต้องย้ายไปค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ดแม้จะตกเป็นข่าวกับผีแดงมาโดยตลอดก็ตาม ตอนนี้เขามีครูที่ดีอย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์ แต่ในอนาคตเขาอาจสงสัยว่าอนาคตของเขาจะลงเอยอย่างไร บางทีในอนาคตของเขาอาจจะมองหาหนทางในเรื่องของการย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรที่ใหญ่กว่าที่เขาย้ายมา แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นเหตุผลที่เขาจะไม่อยู่กับทีมต่อไปอีก สองถึงสาม ปี เพราะตอนนั้นเขาจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น หก เกมประทับใจของจอห์นนี่ อีแวน จอห์นนี่ อีแวน กองหลังของเลสเตอร์ซิตี้เล่าถึง หก เกมในความทรงจำของเขา นับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งที่ถิ่น King Power Stadium ในปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา หนึ่ง ประเดิมสนามพบกับวูฟ สิบแปด สิงหาคมปี สองพันสิบแปด เลสเตอร์ซิตี้คว้าชัยชนะได้อย่างสนุกในเกมนี้ สอง ประตูต่อหนึ่ง แมตต์โดเฮอร์ตี้ทำเข้าประตูตัวเอง ต่อด้วยอีกหนึ่งประตูของเจมส์แมดดิสัน แม้ว่าเจมี่วาร์ดี้จะโดนไล่ออกในเกมนี้ก็ตาม มันเป็นเกมที่ดีในการประเดิมสนามของผม เราชนะ สองศูนย์ แม้จะเหนื่อยหน่อยในช่วงท้ายเกม วาร์ดี้โดนได้ออกเร็วไป แต่อย่างไรก็ตามวูฟก็ถือว่าเป็นทีมที่ดี พวกเขาเพิ่งกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งในเกมนั้น แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ขยับขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยอดเยี่ยม ซื้อนักเตะดีๆเข้ามามากมาย สำหรับผมเกมนั้นผมเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ และไม่ได้ลงเล่นมานาน การกลับมาลงเล่นอีกครั้งถือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม ผมใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับทีม มันเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุข เราเก็บคลีนชีท เราชนะ แต่ผมยังต้องปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมต่อไป มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ผมมีความสุข สอง คว้าชัยชนะเหนืออาร์เซนอล ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันสิบเก้า หลังจากเอนสลีย์แมตเลนไนท์โดนไล่ออกในช่วงครึ่งแรก เลสเตอร์ก็ครองเกมได้หมด ก่อนบทเอาชนะอาร์เซนอล สามศูนย์ ยูริติลมอง และอีกสองประตูจากเจมี่วาร์ดี้ ผมจำได้ว่าเกมนั้นอาร์เซนอลล้ามาจากเกมยุโรป มันยากสำหรับพวกเขาที่จะเค้นพลังออกมา ผู้จัดการทีมต้องการให้เราใส่พลังลงไปให้เต็มที่ มันแสดงให้เราเห็นว่านัดนั้นเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของเรา พวกเรามีความมั่นใจขึ้นอีกมาก เช่นเดียวกับเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่เพิ่งเข้ามาทำทีม เรามุ่งหน้าไปสู่ฤดูกาลใหม่อย่างมั่นใจหลังจากนั้น สาม ปราบสเปอร์แบบสุดมัน ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันสิบเก้า เป็นเกมต้นฤดูกาลปัจจุบัน เลสเตอร์ เปิด King Power รับมือการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์และเจมส์ แมดดิสัน คือฮีโร่ทำประตูชัยสุดสวย พาทีมเอาชนะได้สำเร็จ สองหนึ่ง เกมดังกล่าวมีจังหวะ วี เอ อาร์ กลางขา และจังหวะสกัดบอลที่ยอดเยี่ยมของอีแวนใส่แฮร์รี่เคน ในฐานะกองหลังผมพยายามมีสมาธิกับเกมให้มากที่สุด สำหรับจังหวะต้องสกัดผมเข้าบอลเต็มที่ แต่มันอาจจะมีบางจังหวะที่ผมเข้าไม่ถึง ถ้าผมสกัดไม่โดน มันต้องโดนใบอะไรสักอย่าง ซึ่งผมและเคนใส่สปีดลงไป แต่ผมยืนยันว่าผมไม่ได้เข้าสกัดอันตรายใดๆทั้งสิ้น มันเป็นเกมที่มอบความประทับใจให้กับเรา โดยเฉพาะช่วงต้นฤดูกาล เราดีใจที่ทีมคว้าชัยชนะ เกมนั้นมีความหมายกับเรามาก สี่ สุดยอดค่ำคืนที่เซนต์แมรี่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันสิบเก้า มันเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมและมีอารมณ์ขันเล็กน้อย เพราะหลังจากจบเกม คุณอาจจะคิดว่าเราเพิ่งเอาชนะเกมสำคัญมาอีกหนึ่งเกม เราจะฉลองกันเลยหรือ เราเดินไปหาแฟนบอลและรู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เราควรมีความสุขร่วมกัน ห้า คว้าชัยชนะอีกนัดเหนืออาร์เซนอล เก้า พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า เลสเตอร์เพิ่งคว้าชัยชนะเหนืออาร์เซนอล สามศูนย์ เมื่อช่วง เจ็ด เดือนก่อนหน้านั้น และเกมนี้พวกเขาก็ทำได้อีกครั้งกับ สอง ประตูจากเจมส์ แมดดิสันและเจมี่วาร์ดี้ หก โชว์ฟอร์มเยี่ยมที่วิลล่าพาร์ค แปด ธันวาคม สองพันสิบเก้า เกมนี้อีแวนทำประตูได้ด้วยในนัดที่เลสเตอร์บุกชนะวิลล่า สี่หนึ่ง คว้าชัยชนะในพรีเมียร์ลีก แปด เกมติดต่อกัน